สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ เจ้าหน้าจอของ Toyota Veloz รุ่น Premium นะครับผม ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จอดูเต็มมากๆเลยก็คือ จอตัวนี้นะครับจะเป็นจอขนาด เก้า นิ้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง ดูสวยมากๆนะครับ ดูเต็มมากๆเลยนะครับ จะต่างกับรุ่น Smart ก็คือ Smart เนี่ยจะเป็นรุ่นจอ แปด นิ้วนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหลักๆกันนะครับของตัวจอนี้นะครับ แถบฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นแถบที่การแสดงการใช้งานนะครับ แถบโทรศัพท์นะครับจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราต่อบลูทูธกับรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต่อบลูทูธให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay แล้วก็ด้านขวานะครับ ตัว <coughs> นี้จะเป็นแถบนะครับ แถบที่เป็นเล่นเสียงลดเสียงนะครับ นี่หน้า home หน้า home ก็คือหน้านี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ปิดเสียงนะครับ รับสายนะครับผม แล้วตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า รายการโปรดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งรายการโปรดได้ด้วย และด้านบนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นบลูทูธ นะครับ คือเราต่อบลูทูธเนี่ยสามารถเข้าตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของปิดหน้าจอนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บนะครับ จอจะปิด ถ้าเราแตะที่จอธรรมดานะครับ ก็จะติดขึ้นไปนะครับ จอก็ติดขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับวิทยุนะครับ กดก็จะมีวิทยุขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ก็จะมีนี่ครับช่องนี้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็จะมีสองช่องนะครับ เอฟ เอ็ม สอง เอฟ หนึ่ง นะครับแค่กด อ๋อมีสามช่องเลยนะครับ เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ มีสาม channel เลยไหมฮะ อันนี้ เอฟ เอ็ม สาม แต่ละ channel ก็จะมีหกช่องเล็กตัวนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดสิบแปดช่องเล็กเลยนะครับ ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะไว้ เปลี่ยนช่องนะครับ ตัวนี้ไว้ search หาคลื่นนะครับ และตัวนี้ครับคือปุ่มปิดเสียงนะครับ สมมติว่ามีเสียงเข้ามานะครับ สามารถปิดเสียงได้เลยครับ ตัวนี้ก็ทำการ search หาช่องให้อัตโนมัติอยู่นะครับ นี่ครับ ปิดเสียง นะครับผม ซึ่งปิดเสียงเนี่ยก็คือจะปิดเสียงในทั้งตัว วิทยุแล้วก็พวกบลูทูธก็ปิดได้ด้วยนะครับผม พอเราเข้ามาหน้านี้ครับ จะมีเครื่องหมายย้อนกลับเห็นไหมครับ ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็ย้อนกลับไปหน้าแรกนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันหลักๆกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้เข้าวิทยุไปแล้วเนาะนะครับบลูทูธนะครับ ทีนี้ถ้าต่อบลูทูธเนี่ยจะต้องมี มือถือนะครับ ที่ต้องการเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ก็มี มือถือเตรียมไว้แล้วนะครับ ที่ใช้สำหรับ ต่อบลูทูธนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เข้าที่คำว่าบลูทูธปึ้งไปเลย นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับ ยังไม่ได้มีการต่อบลูทูธอยู่นะครับ ให้เรากดสัญลักษณ์บลูทูธด้านบนนะครับ ตัวนี้ กดเข้าไปครับ และนะครับ หยิบมือถือที่จะต่อบลูทูธเข้ามานะครับ หยิบขึ้นมานะครับ แล้ว รอนะครับ search คำว่า Car Multimedia นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ Car Multimedia ตัวนี้นะครับ กดเลยครับ เมื่อกดนะครับ ก็จะเริ่มจับคู่เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นี่ครับ ก็จะเชื่อมต่อทั้งโทรศัพท์นะครับ ฟังเพลงนะ ได้หมดเลย นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ฟังก์ชันนะครับ การโทรศัพท์ได้นี่ครับตัวนี้โทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เป็นดูว่าเสียงเข้าออกใครโทรหาเรานะครับ รายชื่อที่อยู่ในเครื่องนะครับ มือถือของเรานะครับ แล้วตัวนี้ครับบลูทูธนะครับ ก็คือตัวหน้านี้ ซึ่งตัวนี้นะครับ พอเรา เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเนี่ย ถ้าเรากดไปที่หน้าหลักนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันบลูทูธตัวนี้ได้แล้วในการฟังเพลง นะครับผม ง่ายมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราต้องการลบบลูทูธ ที่เชื่อมต่อกับเครื่องนี้อยู่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย บลูทูธเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อได้กับเครื่องเสียงนะครับประมาณ ห้า เครื่องนะครับ ถ้าเราต้องการลบ มันออกนะครับ ก็คือ กดที่ชื่อที่เราต้องการลบครับหนึ่งกดนะครับปึ๊บกดหนึ่งครั้งให้เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถังขยะ มันก็ถามว่าให้ลบไหมนะครับยกเลิกเชื่อมต่อไหมกดใช่แค่นั้นครับ ก็จะทำการลบแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะไม่มีการเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว นะครับ ไปดูถัดอันอันถัดไปกันบ้างนะครับ ก็คือเครื่องข้อมูลยานพาหนะนะครับผม เมื่อเรากดปุ๊บนี้นะครับ ก็จะมีแถบฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับที่เป็นจอ แล้วก็มีแถบแสดงนะครับ จะบอกว่าตัวนี้เป็นแถบที่ บอกว่ามันเท่มากเลยนะนะครับ ก็คือจะดูนะครับ องศาของตัวรถนะครับ ถามว่าดียังไงนะครับ ถ้ารถมีอาการเขาเรียกว่าลมอ่อนนะครับ ยางอ่อน ก็สามารถที่จะดูจากองศาตัวนี้ได้ ซึ่งตัวนี้เป็นขนาดสูงองศาคือไม่มีการเอียงของตัวรถอยู่นะครับ หรือดูนะครับ ขณะที่เราขับขี่ขึ้นเนินขึ้นอะไรพวกนี้ครับ ก็บอกว่าก็เจ๋งดีนะ แล้วก็ถัดไปนะครับ อุณหภูมิภายนอกคืออุณหภูมิภายนอกตัวรถนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ร้อนใช้ได้เลยนะครับ สามสิบห้าองศา อุณหภูมิน้ำครับ ก็คืออุณหภูมิน้ำในห้องเครื่องของเรานะครับ แล้วก็แรงดันไฟฟ้านี่คือแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะแจ้งขนาดนี้เลยนะครับ คือแจ้งทั้งแรงดันแบตเตอรี่ อุณหภูมิน้ำในห้องเครื่องนะครับ แล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับผม เจ๋งมากๆนะครับ ถัดไปนะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การตั้งค่านะครับ กดไปเลยครับปึ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแถบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวมักจะไล่อธิบายนะครับ ทุกอันเลยนะครับผม มาดูอันแรกกันก่อนนะครับ แสดงความผิดปกติก็คือจะมีการสมมุติว่าเรามีความผิดปกติอันไหนของเครื่องยนต์นะครับ หรือว่ามีการแจ้งเตือนประตูปิดไม่สนิทต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งเปิดหรือปิดตัวนี้ได้นะครับ ก็แนะนำให้ตั้งเปิดไว้เนาะนะครับ อันที่สองนะครับ การแจ้งเตือนการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ การเข้ารักษาของตัวรถนะครับผม ทั้งนี่ฮะ อันนี้คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ทดสอบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องของน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองนะครับ เอาง่ายๆคือตัวนี้จะเป็นเรื่องของการนำรถเข้าเช็คระยะนั่นเองนะครับ ก็มาเปิดตัวนี้ได้นะครับ แค่ติ๊กเปิดเฉยๆแล้วก็ตั้ง วันที่เรานำเข้านะครับ หรือวันแรกที่เรานำเข้าก็ได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งได้เลยนะนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ได้นะครับ กิโลนะครับ เลือกได้นะครับ ตัวนี้ก็ สไลด์เอานะ สไลด์อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ มีถึงหมื่นกิโลเลยนะครับผม ก็มาตั้งตรงนี้ได้นะครับ แต่นี่คือเหมือนกับเป็นการเตือนความจำของเราซะมากกว่านะครับ ว่า เออ เราเนี่ยต้องการที่จะให้มีการเช็คระยะนะครับ ตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ ตอนระยะไหนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาตั้งได้นี่ครับ ตั้งวันเดือนปีได้นะครับ ตัวนี้ นะครับผม ถัดไปนะครับ กด back นะครับ ตัวตัวนี้นะนะครับ ตัวนี้ครับ กำหนดปุ่มรายการโปรด อ่า รายการโปรดก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวด้านด้านล่างตัวนี้ที่เป็นรูปดาวนะครับ ก็คือสามารถที่จะ คล้ายๆคล้ายๆกับปุ่มลัดนั่นเองนะครับ อยากจะให้มันลัดไปทางไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้อยากให้มันลัดไปที่ อ่ะ บลูทูธนะครับ แต่อันนี้คือกดดาวทีเดียวนะ แต่ถ้ากดดอกจันเนี่ยค้างไว้มันก็จะไปอีกตัวหน้าหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ จากการตั้งรายการโปรดนะครับ ถัดไปนะครับ เสียงการทำงานก็คือเสียงที่เรากดนี่แหละ ปี๊ดปี๊ดเนี่ยนะครับ ถ้ารำคาญปิดได้ครับ กดปิดไปเลยนะครับ ถัดไปครับ ปรับความไวในการสัมผัสก็คือความไวของตัวหน้าจอนี่แหละนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ในระดับกลางนะครับกำลังพอดีเนาะ ไวมากจีบางทีมือเราไปปัดโดนหรืออะไรไปโดนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเร็วนะครับผม ถัดไปนะครับ ก็การแจ้งเตือนการลืมโทรศัพท์ คือทุกครั้งที่เวลาเราดับรถนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนว่า อย่าลืมโทรศัพท์ในรถนะ ขึ้นมานะครับ ไม่เชื่อนะครับ ลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ดับรถเลยครับ กดปุ่มดับ ตึ้ง โปรดอย่าลืมนำโทรศัพท์ของคุณไปด้วย เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้วแค่นี้เอง เป็นไงครับ โอเคครับ สตาร์ทรถต่อนะครับ โอเคครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้มีการแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อถึงวันที่ที่เราตั้งไว้แล้ว เมื่อกี้ตั้งไว้วันนี้นะ ดีมากๆนะครับ ต่อไปนะครับ การตั้งค่ากล้องนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับข้างหลังนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปปิดหรือเปิด เซ็นเซอร์ได้นะครับผม ไม่ให้มันดังเวลาเราถอยหลังนะครับ บางทีเรารำคาญเนอะ เรามองจากกล้องได้อยู่แล้วเนี่ย บางทีก็ไม่อยากให้เซ็นเซอร์มันดังนะครับ ก็สามารถปิดได้จากตัวนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ทีนี้เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นนะครับ เมื่อกี้การตั้งค่ากล้องมาแล้วเนาะ ต่อไปก็คือตั้งค่านาฬิกา ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถโชว์ให้มันแสดงนาฬิกาเวลาหรือไม่หรือหรือไม่โชว์เวลาก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตั้งค่าของ เขาเรียกว่าตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ตัวนี้ เราก็เลือกเป็นตัว จี เอ็ม ที บวกเจ็ด ที่เป็นค่าของโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปแก้มันนะครับผม โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ การตั้งภาษานะครับ ที่ตั้งอยู่ตัวนี้เป็นภาษาไทยเนาะ เข้าไปดูครับ มีภาษาอะไรบ้าง มีภาษาอังกฤษ ภาษาอินโดนีเซียนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็มาดูตัวนี้ได้นะครับ ถัดไปนะครับ ตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ เข้าไปดูครับมีอะไรบ้างนะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านจะป้องป้องกันนะครับ การสูญหายของข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีถูกขโมย และยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันขโมยในตัว ขอแนะนำให้ตั้งค่าความปลอดภัยเครื่องเสียงระดับสัมผัสนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ ลองเข้าไปตั้งค่าดูนะ อ๋อ มันก็เหมือนกับเราใส่รหัสเปิดนะครับ เครื่องเสียงหรือว่าตัววิทยุนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ที่จำเป็นที่อยู่ในเครื่องเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำไม่จำเป็นครับ บางทีมันก็เป็นการยุ่งยากในการใช้งานนะครับ ถ้ามีใครคนอื่นเนี่ยมาใช้งานต่อจากเรานะครับ ตั้งค่าแรกเริ่มนะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะรีเซ็ตทุกอย่างเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดใช่นะ มันก็จะรีเซ็ตค่าไปค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ ส่วนข้อมูลเวอร์ชันกับข้อมูลลิขสิทธิ์นะครับ นี่จะเป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ของตัวจอตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เข้าไปดูได้ครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ ผมในตัวจอนี้ครับ แถบด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด ห้า แถบ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟังก์ชันรูปเฟืองเนาะ ใช่ไหมครับ เรามาดูนี้นี่กันครับ อี คิว แล้วก็เป็นรูปแถบนะครับ อี คิว คืออะไรนะครับ เข้าไปดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ คือการตั้งเสียงนั่นเองนะครับผม ใครชอบตั้งค่าเสียงต่างๆนะครับ มาตรงนี้ได้เลยครับ ใครที่ชอบแต่งเพลงนะครับ มาที่คำว่า อี คิว แล้วก็รูปแถบนะครับ volume ตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับ ตั้งได้ครับ เขาตั้งมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วมีคำว่าตั้งค่าใหม่ด้วย อ่า นี่กำหนดเองนะครับ ต้องเข้ามาตัวนี้กดปุ๊บนะครับ ก็เลื่อนได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ โอ้ แจ๋วมากๆสำหรับตั้งค่าได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นมิติใหม่เลยนะครับ ในการตั้งค่าของตัวเครื่องเสียงนะครับ ถัดไปนะครับ การตั้งค่า field เสียงนะครับ ก็คือตำแหน่งการออกของเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ค่าโรงงานเนี่ย ก็จะเป็นค่าที่ตั้งมาแบบกลางๆนะครับ เห็นไหมฮะ ความดังต่างๆยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรียกว่าค่าเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งใครอยากจะให้เสียงออกทางไหนเป็นเป็นพิเศษเนี่ย ก็สามารถที่จะมาตั้งค่าตรงนี้ได้เนาะนะครับผม ถัดไปนะครับ เมื่อกี้ อี คิว หมดแล้วนะครับ แล้วก็คือเป็นเรื่องของการตั้งเสียงนั่นเองนะครับ อันอันต่อไปครับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเชื่อมโยงกับไฟอัตโนมัติไหมนะครับ เมื่อมีการติดของไฟหน้าหรือไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการปรับระดับของแสงนะครับ แล้วก็นี้ก็จะมีการปรับระดับของความสว่างของหน้าจอด้วยนะครับ โดยปรับจากตัวแถบตัวนี้นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เลื่อนได้เลยนะครับ ให้มันสว่างมากสว่างน้อยนะครับ ถ้าเป็นโหมดกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นปรับได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราตั้งไว้ให้มันเชื่อมต่อกับไฟอัตโนมัติอยู่ คือถ้ามีการ เอ่อ เปิดปิดไฟหน้านะครับ มันก็จะมีการ เขาเรียกว่าปรับความสว่างของตัวจอนะครับ ตามไฟของตัวรถเลยนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือการตั้งค่าบลูทูธนะครับผม ก็จะย้อนกลับไปเรื่องของบลูทูธนั่นเองนะครับ ที่ว่าทำไปให้ดูนะครับ การตั้งค่าผู้ติดต่อนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าระบุเบอร์โทรศัพท์นะครับ เวลาเราต่อบลูทูธแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ กับตัวบลูทูธได้เนาะ ก็สามารถที่จะโทรศัพท์ผ่านตัวจอตัวนี้ได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่านะครับ ส่วนของตัวเบอร์โทรศัพท์ของ dealer ของเราได้นะครับ ผ่านตัวนี้นะครับ โอเคครับผม ถัดไปนะครับ โอเค เป็นเรื่องของเฟืองนะอธิบายไปแล้ว สุดท้ายนะครับ บลูทูธนะครับ บลูทูธก็อย่างที่ทำให้ดูตอนแรกครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ หมดแล้ว ทีนี้ถัดมานะครับก็จะมารีวิวในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ ไม่ยากครับผม เดี๋ยวไปติดตามดูในวิดีโอต่อไปนะครับ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับ เงื่อนไขของเขาเนี่ยมีไม่เยอะเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีสายชาร์จนะครับ ที่เป็นสายแท้เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับก่อน ถ้าเป็น Apple นะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จ Lightning นะครับ ของแท้นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นสีขาวๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หัวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ เราต้องเช็คเวอร์ชั่นของโทรศัพท์มือถือของเราก่อนนะครับ ว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่รองรับการทำงานของ Apple CarPlay ไหมนะครับ โดยการเข้าไปที่โหมดทั่วไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า CarPlay นะครับ อ่ะเดี๋ยวป๊อกจะทำให้ดูนะครับ แรกนะครับ ก็คือหยิบมือถือเราขึ้นมานะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าหรือว่ารูปเฟืองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่คำว่าทั่วไปนะครับ กดเข้าไปครับ และจะมีแถบขึ้นมาคำว่า CarPlay นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ เพื่อเช็คดูว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยรองรับการใช้งานของ CarPlay ไหมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนำโทรศัพท์ของเรานะครับ เสียบต่อสาย ยู เอส บี นะครับ กับตัวเครื่องเสียงของเรานะครับ ซึ่งสาย ยู เอส บี ของตัวช่องเสียบนะครับ ของตัว Toyota Veloz Premium นี้นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายนะครับของคอนโซลนะครับ ตัวนี้ ซึ่งจะมีแถบบอกอยู่นะครับ ตัวนี้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ช่องซ้ายคือ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ช่องขวาคือ ยู เอส บี นะครับ ให้เราเสียบสาย ยู เอส บี ไปที่ช่องขวานะครับผม เพื่อเชื่อมต่อกับวิทยุนะครับ เมื่อเสียบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแถบขึ้นมานะครับ ถามเราว่าอนุญาตไหมนะครับ ที่จะเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ของรถคันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดอนุญาตนะครับปุ๊บ ลิงก์นะครับ ก็จะขึ้นไปที่หน้าจอเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ และแถบตัวนี้จะขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งแถบพวกนี้นะจะเป็นแถบที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ จะลิงก์ต่อกับตัว Apple CarPlay นะครับผม นี่ครับ ก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ พร้อมกับตัวแผนที่นำทางด้วยเนาะ ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือมีทั้ง Google Map นะครับในตัวนี้นี่มีแถบล่างด้วยให้เรากดย้อนกลับไปนะครับ มีตัวแผนที่นะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันของตัว iPhone นะครับ แล้วก็จะมี Google Map ด้วยตัวนี้นะครับ แถมจะมีนะครับ YouTube Music นะครับ มี Spotify มี ไลน์ มี JOOX ด้วยนะครับ นี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะระบุต่างๆนะว่าเชื่อมต่ออะไรอยู่นะครับ โอ้ ดีมากๆเลยนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะกลับไปดูหน้า Home ดูนะครับ หน้า Home นะครับ แถบเครื่อง Apple CarPlay ก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมาแล้ว จากตอนแรกเมื่อกี้เป็นสีเทานะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้ผมจะรอตัวเอ่อแอปพลิเคชัน Google Map ดูนะครับ ว่าเราจะไปไหนดีเนาะอ่ะสมมุติว่าเราไปตรงไหนดีล่ะ ไปออฟฟิศที่นึงของของมักแล้วกันนะครับ ไปไทยสมายลีสซิ่งนะครับปึ๊บ ไปไทยสมายลีสซิ่งนะครับ ก็นี่ครับ แผนที่ก็จะโชว์ขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เจ๋งมากๆนะครับ นี่ครับ แตะเข้าไปได้ด้วยนะครับ หรือเราอยากไปไหนครับ ไปเมกะบางนาไหมนี่ครับ search ได้จากมือถือนะครับ แล้วจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยตามที่เรากำหนดนะครับ นี่ครับเมกะบางนามาแล้วนะครับ เส้นทางนะครับ นี่ครับบอกเลย ดีมากๆนะครับ ตัวนี้เราแต่ตัวนี้เราแตะไม่ได้เนอะต้องไปแตะที่มือถือเรานะครับ เพื่อเลือกตำแหน่งอ่าเห็นไหมฮะ แต่จอเนี่ยขึ้นเลยนะครับ กดเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มทำงานเลยนะครับ นี่ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือบนถนนหมายเลขสามสองหกแปดแล้วเลี้ยวซ้าย
มีเสียง Siri พูดมาด้วยนะครับผม
สองหกแปด
โอ้ เยี่ยมมากๆนะครับ กดยกเลิกครับ นี่ครับ จบครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ฟังเพลงนะครับ สมมติ YouTube Music นะครับ เรากดไปที่ฟังแอปพลิเคชันได้เลยนะครับนะก็จะมีเล่นล่าสุดนะครับ คลังเพลงนะครับ รายการที่เราดาวน์โหลดมานะครับอย่างเล่นล่าสุดก็คือเพลงนี้ สมมติเรากดเข้าไป ง่ายไหมครับ โดยที่เราสามารถที่จะใช้ควบคู่กับ multifunction ที่พวงมาลัยตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น multifunction ที่จอนะครับก็ทำรีวิวไว้แล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของเปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนโหมดรับโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโหมดการขับขี่นะครับ เป็นไงครับ ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Apple CarPlay ใน Toyota Veloz นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูข้อความได้นะครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน Android Auto นะครับ ก็หรี่เสียงก่อนนะครับ หรือจะปิดเสียงจากตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ครับเดี๋ยวจะมีแถบปิดเสียงอยู่มานะครับ ครับแล้วกดเปลี่ยนก็ได้นะครับ ปิดเสียงแล้ว ง่ายมาก Android Auto ก็เช่นกันครับ เช็คเวอร์ชันของมือถือของเราก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ที่เป็นสายแท้นะป้าขอเน้นว่าเป็นสายแท้นะครับ เข้ากับช่อง ยู เอส บี ที่อยู่ด้านซ้ายของโซนตัวนี้นะครับ นี่เสียบไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันแถบ Android Auto ขึ้นมานะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ก็ฝากนะครับ จองรถนะครับ โตโยต้าทุกรุ่นนะครับ เพราะขายรถด้วยเนอะแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจปลั๊กด้วยนะครับ คลิปนี้ปลั๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ